วันนี้ก็มาพบกันอยู่ใน เซิร์ฟ Morgan City นะ วันนี้เราก็ มารีวิวเซิร์ฟเปิดใหม่ เซิร์ฟเปิดใหม่ระบบดีนะ มา เข้ามาตอนแรกผมก็เห็น นะจีจ็อบ นี่นะครับเป็นงานในเซิร์ฟนะ เขาจะบอกงานทุกอย่างในเซิร์ฟ นี่นะ เข้าไปดูตรงนั้นก่อน นี่จัดอันดับวิวนะครับ วิวสูงสุด โห เพิ่งเปิดวิว27ไม่นอนไม่หลับหรือว่าเป็นแอดมินก็ไม่รู้นะ อันนี้เงินนะครับ อันนี้เงิน โอ้โห 90,000 มันเกินไปละ อันนี้ก็เป็นปุ่มช่วยเหลือนะครับ กด N นี่นะ ก็อ่านเอาขี้เกียจอ่านนะผม อันนี้ก็เป็นร้านค้าเอาซื้อหา นี่นะ ถือว่าระบบดีอยู่นะ เซิร์ฟนี้ก็มีไม้ด้วยนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อะไรอะล็อกกี้ผู้นำกลุ่ม อ๋อ เป็นเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็เหมือนกันนะ3คน ไปเอารถนะครับ ขึ้นรถแล้วก็ กด N นะ แล้วก็ นะ นี่ กด N วันนี้เราไม่มีอะไรทำ ไปเทสระบบปล้นธนาคารดีกว่า เขาบอกว่าระบบนี้สุดยอด มา ไปลองเทสกันเลย แต่แอดบอกว่าระบบนี้มันต้องใช้ หลายคนในการปล้นนะแต่ ผมไม่มีเพื่อนนะครับ ตัวคนเดียว เดี๋ยวถ้าเจอเพื่อนระหว่างทางก็ชวนไปนะ โอ้ตำรวจมี3คน อยู่ใกล้ๆนะธนาคาร นี่นะธนาคาร เราต้องวางแผนดีๆนะ เพราะว่า มันมีระบบบริการนะ มันจะยิงเราทันที นี่นะ เราจะเลยไปนี่ เวลาเราหนีเราจะได้หนีทางนี้นะ เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะว่ามีบริการยิงอยู่ตรงไหนบ้าง นี่นะ ต้องรอบคอบนิดนึง ตอนนี้ไม่มีบริการอยู่นะ นั่น ยืนอยู่ที่หน้าประตูหนึ่งคน ไป เราลองไปเทสกัน นี่นะ ระบบสุดยอดนะ อ๋อ ที่ปล้นธนาคารอยู่ไหนเนี่ย ทำยังไงวะเนี่ย นี่นะ สุดยอด สุดยอด ระบบดีนะ 967 35940 2 8 โอ้โห 5437 โอ้โห เฮ้ย 6450 โอ้โห ไม่ทันว่ะ 7 6 6 7 โอ้โห พิมพ์ไม่ทันอ่ะ แต่ผมไม่ท้อนะ ลุยกันต่อ 83283 832833โอ้โหแล้วดูดิ ใครจะพิมพ์ทันนะโอ้โห 48692 803 172โอ้ ใครจะพิมพ์ทันนะโอ้3 วิ ไม่ปล้นละ ชิปปิ้ง ไปครับ นี้ผมก็จะพาไปขายหูฉลามนะผมไปตัดมา มาดูกันได้เงินเท่าไหร่ ไปตรงตลาดน้ำ ไปตลาดน้ำ นี่นะถ้าขับไปในเขตมันก็จะเด้งออกมา โอ้โหฉลามแพ็ค1 บาท เกินไป โอ้โห เกินไปนะครับหูฉลามแพ็ค1 บาท ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะปล้นก็ไม่สำเร็จ ขายของก็ขาดทุนนะครับ โอ้ วันนี้ไม่ได้มากับโชคนะครับโทษที คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ